มีประสบการณ์ทักษะชีวิตเพิ่มเติมและในวันนี้ตามที่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกได้กล่าวไปก็คือวันนี้ก็คงจะมีพิธีการในการเปิดใช้สนามหญ้าเทียม ที่เป็นทางการแห่งแรกของประเทศไทย เป็นสิ่งที่ ท่านผู้ปกครองผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลาย รวมทั้งลูกหลานเด็กเยาวชนทุกคน วันนี้ก็คงจะได้รับสิ่งที่ดีๆจากทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก ที่ ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่มีหน้าที่ ผู้ที่ มีความห่วงใยตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชนที่อยากจะให้ได้เติบโต เป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติของสังคมในอนาคต ได้รับการปลูกฝังได้รับการกล่อมเกลาได้รับการดูแล ให้มีการพัฒนาในด้านต่างๆเพื่อที่จะเติบโตมาเป็นกำลังสำคัญ ของชาติในอนาคตสืบทอดความเป็นชาติไทย ได้อย่างเข้มแข็ง ผมเชื่อมั่นว่ากิจกรรมต่างๆที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก และหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนองค์กรต่างๆได้ร่วมกันจัดขึ้นในวันนี้จะทำให้เด็กและเยาวชนทุกคนที่เดินทางมาณที่นี้จะได้รับความสนุกสนานมีความสุขที่สำคัญก็คือได้สัมผัสความรักความอบอุ่นความปรารถนาดีจากผู้ใหญ่ที่ตั้งใจที่จะมอบให้ในวันสำคัญในวันนี้ที่จะให้เด็กนั้น ได้จดจำ ได้ระลึกได้ตระหนัก ถึงความสำคัญ ของตัวเองที่ต่อไป จะได้ ถ่ายทอดประสบการณ์สิ่งดีๆเหล่านี้ไปสู่คนรุ่นต่อๆไป แล้วก็จะได้เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญทั้งต่อครอบครัวต่อชุมชนและสังคมในโอกาส ในอนาคต อย่างยั่งยืนได้อย่างยิ่งนะครับ ผมต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกคณะกรรมการจัดงานสถานศึกษาหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน และทุก ฝ่ายที่ได้ให้การสนับสนุนนะครับขอให้การจัดงานในวันนี้ ได้บรรลุผล ตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่ได้กำหนดไว้ทุกประการ สุดท้ายนี้ ในโอกาสวันนั้นเป็น มงคลวันสำคัญวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกที่ทุกท่านเคารพนับถือพระพานุภาพแห่งองค์พระพุทธชินราช พระบรมเดชานุภาพสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเอกาทศรสพระ คุณนางสุพรรณกัลยา อีกทั้งพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โปรดดลบันดาลประทานพร ให้เด็กและเยาวชนไทยทุกคนตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง กับการพัฒนาดูแลและ ดูแลเด็กและเยาวชนทุกคนประสบแต่ความสุข
ไปถ่ายรูปกับตุ๊กตาแป๊บ
ความเจริญ มีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง สำเร็จผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการและขอให้มีความสุขความรื่นเริงประทับใจที่สุดในวันเด็กแห่งชาติณที่นี้วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกณ บัดนี้ครับ
ค่ะขอเรียนเชิญท่านประธานนะคะและท่านนายกท่านผู้บริหารนะคะเดี๋ยวเราจะหลอม รวมใจนะมาร่วมกันเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ โดยการ กดปุ่มแล้วก็ปล่อยลูกโป่งนะคะไม่ต้องแย่งกันย้ำอีกครั้งนะไม่ต้องแย่งกันเรามีเยอะนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรานับเรานับถอยหลังนะคะให้ท่านประธานนะคะท่าน
น่ะ
ร่วมกันกดปุ่มนะคะ
ไหน ไวอ่ะ
สอง หนึ่ง
ไหนอะ
เดี๋ยวจะเอากลับบ้าน
เดี๋ยวจะได้เอากลับบ้านเนี่ย ถ้านิสัยแบบเนี้ย
หายไปแล้วนะ
บอกว่านะถ้าวิ่งไม่รอใครอยู่เนี่ย
พิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกเริ่มขึ้นแล้ว เดี๋ยวเรารอลุ้นลูกโป่งแป๊บหนึ่งแต่ช่วงนี้เดี๋ยวขออนุญาตท่านประธานแล้วก็ท่านนายกนะท่านผู้ว่าและท่านนายกได้จับ